สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกครั้งนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูก แบบฝึกหัดที่คุณครูสั่งไปวันก่อนลูกทำกันเสร็จหรือยังคะ คนที่ยังทำไม่เสร็จเดี๋ยวก็ทำให้เสร็จนะคะ หากไม่เข้าใจนะคะ ก็กลับไปดูในคลิปวิดีโอได้นะคะ ทีนี้คุณครูขออนุญาตแจ้งในสัปดาห์ต่อไปนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกหัดลงในสมุด ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ นะคะแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุด แล้วคุณครูจะบอกว่าทำแบบฝึกหัดหน้าไหนนะคะ เนื่องจากว่า นักเรียนเนี่ยตอนนี้นักเรียนได้ส่งสมุดหนังสือแบบฝึกหัดที่ทำในสัปดาห์ก่อน มาไว้ให้คุณครูตรวจนะคะ คุณครูก็จะตรวจก่อน แล้วก็ในช่วงที่นักเรียนเรียนในสัปดาห์นี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ สลับกันนะคะ ในวันนี้นะคะเราก็จะเรียนเรื่อง การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะ การหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะคะก่อนที่เราจะเรียนเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนี้นะคะ เนี่ยเรากลับมาทบทวนนะคะ เรากลับมาทบทวนนะคะ การหารจำนวนนับ ด้วยเศษส่วนก่อนนะคะว่าการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนั้นทำได้อย่างไรนะคะทำได้อย่างไรนะคะ ดูนะคะจำได้ไหมว่าการหาร จำนวนนับด้วยเศษส่วนทำอย่างไรนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ9หารด้วยเศษ1ส่วน3ตัวตั้งคงเดิมนะคะ คูณด้วยส่วนกลับของเศษ1ส่วน3ก็คือเศษ3ส่วน1นะคะ สลับกันที่ตัว เศษกับตัวส่วนนะคะ ต่อไปเราก็คูณเหมือนกับการคูณเศษส่วนปกตินะคะเอาจำนวนนับคูณด้วยตัวเศษนะคะ ตัวส่วนคงเดิมนะคะ3คูณ9ก็ได้27ก็เป็นเศษ27ส่วน1หรือ27นะคะ อันนี้นักเรียนเข้าใจดีแล้วใช่ไหมคะ เพราะนักเรียนทำแบบฝึกมาแล้วนะคะ ทีนี้ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนั้นทำอย่างไรนะคะ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนนะคะให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะคลิปวิดีโอที่คุณครูส่งไปให้นักเรียนดูคลิปวิดีโอให้เข้าใจนะคะเมื่อดูคลิปวิดีโอให้เข้าใจแล้วแล้วถึงจะมาดูตามที่คุณครูสรุปให้นะคะเพื่อความเข้าใจและค่อยทำแบบฝึกหัดนะคะ จากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอแล้ว เรื่องการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับ โทษนะคะการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนั้นนะคะสามารถทำได้โดย การนำ เศษส่วนที่เป็นตัวตั้งนะคะคูณด้วยส่วนกลับของตัวหารนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าการ หารเศษส่วนด้วยจำนวนนับเนี้ยจะทำอย่างไรทีนี้เรามาดูกันนะคะนั้นครูยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะ ตัวอย่างเช่นนะคะเศษ1ส่วน2หารด้วย3ตัวตั้งก็คือเศษ1ส่วน2นะคะ คูณ คูณ คูณด้วยส่วนกลับส่วนกลับของ3ก็คือเศษ1ส่วน3นะคะเมื่อเป็นเศษส่วนแล้วต่อไปนะคะเราก็มาคูณเหมือนกับคูณเศษส่วนธรรมดานะคะก็คือเอาตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วน1คูณ1ก็ได้1 2คูณ3ก็ได้6ก็จะได้ว่าเศษ1ส่วน2หารด้วย3ได้เท่ากับเศษ1ส่วน6นะคะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะต่อไปนะคะ เศษ4ส่วน5หารด้วย4นะคะ ตัวตั้งก็คือเศษ4ส่วน5ตัวหารก็คือ4เมื่อแสดงวิธีทำตัวตั้งยังคงเดิมก็คือเศษ4ส่วน5นะคะ คูณด้วยส่วนกลับส่วนกลับของ4ก็คือเศษ1ส่วน4นะคะ ตัวนี้ก็เป็นเศษส่วนคูณด้วยเศษส่วนนะคะ เราก็ใช้ความรู้เดิมที่เรียนมานะคะเศษส่วนคูณเศษส่วนก็คือเอาเศษคูณเศษ แล้วก็เอาส่วนคูณส่วนนะคะ ก็จะได้เท่ากับ4คูณ1ได้4 5คูณ4ได้20ได้แล้วคำตอบก็คือเศษ4ส่วน20นะคะ ต่อไปเราก็ต้องทำเศษ4ส่วน20นี้ให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายนะคะ ก็คือการนำเลข มาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วน นะคะก็จะได้เลขอะไรมาหารได้นะคะ ลองคิดดูซิเลขอะไรมาหารได้ เก่งมากค่ะเอาเลข4มาหาร4 1 4 4 5 20ก็จะได้ว่าเศษ4ส่วน5หารด้วย4ก็จะได้เท่ากับเศษ1ส่วน5นะคะ เป็นไงคะเข้าใจไหม ทันหรือเปล่า ต่อไปนะคะดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่าง อีกหนึ่งตัวอย่าง เศษ3ส่วน7นะคะหารด้วย6ตัวตั้งก็คือเศษ3ส่วน7นะคะ คูณด้วยส่วนกลับของตัวหารส่วนกลับของ6ก็คือเศษ1ส่วน6นะคะ ต่อไปเราก็ดำเนินการคูณเศษส่วนคูณเศษส่วน ก็เอาเศษคูณเศษ3คูณ1ส่วนคูณส่วนก็คือ7คูณ6ก็จะได้ว่า3คูณ1ได้3 7 6ก็42นะคะ ได้ละต่อไปนะคะเราก็จะทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายนะคะก็หาตัวเลขมาหารทั้งตัวเศษและส่วนนะคะก็จะได้เท่ากับ เอาเลข3 1 3 3หาร4 3 1 3เหลือเศษ1เป็น12 3 4 12ก็เท่ากับเศษ1ส่วน14นะคะ ก็จะได้คำตอบว่า เศษ3ส่วน7หารด้วยเศษหารด้วย6ก็จะมีค่าเท่ากับ เศษ1ส่วน14นะคะ โอเคนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ ลองนักเรียนเอาสมุดขึ้นมานะคะลองทำดูนะคะว่า เศษ4ส่วน3นะคะหารด้วย5นั้นจะได้คำตอบเท่าไหร่นะคะ โอเคนะคะได้แล้วนะคะมาดูนะคะตัวตั้งคืออะไรเอ่ย ตัวตั้งก็คือเศษ4ส่วน3คูณด้วยส่วนกลับของ5ก็คือเศษ1ส่วน5เศษส่วนคูณด้วยเศษส่วนนะคะต่อไป ก็เอาเศษคูณเศษก็เอา4คูณ1ตัวส่วนก็คือ3คูณ5นะคะ ก็เท่ากับ4คูณ1ได้อะไรคะ4 3คูณ5ก็เป็น15ดูสิคะเป็นเศษส่วนอย่างง่ายหรือยัง หาเลขมาหารได้ไหมคะทั้งตัวเศษและตัวส่วน ไม่ได้แล้วนะคะตัวนี้เป็นเลขคู่ตัวนี้เป็นเลขคี่แสดงว่าตอบเท่าไหร่คะตอบเศษ4ส่วน15นั่นคือเศษ4ส่วน3หารด้วย5เท่ากับเศษ4ส่วน15นะคะ ของนักเรียนถูกไหมคะ โอ้เก่งมากค่ะ ดูต่อไปดูข้อที่2นะคะลองทำข้อที่2ดูนะ โอเคเสร็จแล้วนะคะดูนะคะ ตัวตั้งคืออะไรลูกเศษ49ส่วน14คูณด้วยส่วนกลับของ14ก็คือเศษ1ส่วน14ต่อไปนะคะ ก็เอาเศษคูณเศษก็คือเศษ49คูณ1ส่วน14คูณ 14แล้วเท่าไหร่คะ แล้วเท่าไหร่คะ ตอนนี้นักเรียนอยากตัดทอนไหมคะ เรามีตัดทอนนะเอาเลขมาหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนเราตัดทอนตรงนี้นะเราลองสักข้อนะ49กับ14นี่เลขอะไรมาตัดทอนได้คะ หาเลข7 7 2 14 7 7 49ข้างบนก็ตัวเศษก็เหลือเป็น7คูณ1ข้างล่างก็2คูณ14อ้าวยังทอนได้อีกไหม ได้อีกคือเลขอะไรคะเลข7กับเลข14 7 1 7 7 2 14ก็เท่ากับข้างบนก็เหลือเศษคูณเศษก็คือ4 1คูณ1ได้1 2คูณ2ได้2คูณ2ได้อะไรคะ2คูณ2ได้4โอเคดังนั้นนะคะได้คำตอบเท่ากับ เศษ49ส่วน14หาร14เท่ากับเศษ1ส่วน4นะคะ เป็นไงเข้าใจดีขึ้นแล้วยัง ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ต้องทำดูก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะทีนี้เรามาดูนะคะ เศษ27ส่วน15คูณด้วยส่วนกลับคือ ส่วนกลับของ6ก็คือเศษ1ส่วน6นะคะ ก็เท่ากับ เศษก็คือ27คูณ1ส่วน15คูณ6โอเคนะคะก็เท่ากับ คิดยังไงต่อคะจะตัดทอนไหม ตัวไหนตัดกันได้บ้างคะ อ้าว6กับ27ได้ไหม ไม่อะไร ไม่3 3 2 6 3 9 27ก็เท่ากับข้างบนก็เหลือ9คูณ1ก็ได้9 15คูณ2ก็ได้30ยังไม่เป็นอย่างง่ายเลยต่อไปก็ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างง่ายหาเลขอะไรมาหารหาเลข3 3 9 3 1 3 3 0 0ก็เท่ากับเศษ3ส่วน10ดังนั้นเศษ27ส่วน15หารด้วย6ก็จะได้เท่ากับเศษ3ส่วน10นะคะ จากแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำมานะคะ หวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะ หากนักเรียนไม่เข้าใจก็นักเรียนไปกลับไปดูในคลิปวิดีโอได้อีกครั้งนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนนี่นะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนเล่มนี้นะคะแบบฝึกหัด หน้า 41 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 6 นะคะให้นักเรียนทำลงใน สมุดนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะขอจบการสอนนะคะ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะทำด้วยความตั้งใจ หากนักเรียนนะคะไม่เข้าใจนะคะให้นักเรียนไปดูในคลิปวิดีโอซ้ำได้นะคะไปทบทวนในหนังสือเล่มนี้ในหนังสือแบบเรียนก็ได้หรือนักเรียนจะโทรมาหาคุณครูก็ได้นะคะ แต่ว่านักเรียนคงจะทำได้ใช่ไหมคะเห็นนักเรียนตั้งใจดีนะคะ ที่ผ่านมานักเรียนไม่ได้โทรมาถามคุณครูเลยแสดงว่านักเรียนทำได้นะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะมีความสุขกับการเรียนที่บ้านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ